สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆนะครับทักทาย เพื่อนชาวเพจผู้กองบรรทุ่งนะครับ ของบรรทุ่ง เกษตรพอเพียง Channel นะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาชม ทางเข้า บ้านนะครับเราดัดแปลงเป็นสวนพอเพียง by ผู้กองบ้านทุ่งนะครับตรงนี้ก็ปลูก ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับพันธุ์ข้าวเหนียวพลอยชมพูนะครับ กำลังต้นสวยเลยนะครับเพื่อนๆดูครับ ตรงข้างล่างก็จะเป็นด้านข้างก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะครับดาวเรืองแล้วก็ดอกดาวกระจายนะครับกำลังงอกนะครับอ่าแล้วก็นี่ครับคอสมอสกำลังงอกนะครับนี่ครับ ดอกบานชื่นด้วยครับดอกบานชื่นก็ออกดอกเราแซมไปตลอดเส้นทางนะครับ ทักทายน้องคุณเขาครับยามเช้าครับน้องคุณเขานะครับนี่ครับทักทายกันหน่อยนี่ครับน้องคุณเขาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ทางเข้านะครับเราก็ดอกไม้ดาวเรืองใส่กระถางสวยๆนะครับนี่ดัดแปลงจากวัสดุที่เหลือแล้วนะครับนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแปลงหอมนะครับ หอมนะครับหอมแดงนะครับแปลงนี้ ยาวไปตรงข้างกำแพงครับ แปลงผักสลัดนะครับกรีนโอ๊กนะครับกำลังสวยแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับใกล้จะได้ตัดจำหน่ายแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยไหมครับ นี่ความสุขของผู้กองบรรทุ่งนะครับยามเช้านะครับวันนี้วันหยุดยาวปีใหม่นะครับก็ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่ามาดูกระลำห่อนะครับดู กำลังห่อนะครับกำลังห่อเลยนะครับนี่ กระลำกระลำห่อนะครับเพื่อนๆอ่าทักทายเพื่อนที่ชอบทำสวนนะครับมาชมไอเดียของผู้กองบรรทุ่งนะครับทางเข้าสวนนี่ ตรงนี้นะครับ ขาดไม่ได้เลยครับรัชกาลที่เก้านะครับนี่ขาดไม่ได้เลย พอทางเข้าสวนผู้กองบรรทุ่งก็ปรับนะครับทางเดิน โดยการปลูกหญ้านวลน้อยนะครับ และหญ้าญี่ปุ่นนะครับสลับกันแล้วก็ กับทางเดิน คอนกรีตเทเป็นตัวหนอนนะครับเห็นไหมครับสวยไหมครับ แล้วก็ แปลงกระเบื้องแล้วก็พ่นเป็นสีม่วงนะครับสีม่วง สดใสนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นแปลงกวางตุ้งนะครับแปลงกวางตุ้งกำลังออกดอกครับ แซมด้วยกระหล่ำนะครับกระหล่ำห่อครับเห็นไหม สวยงามครับเพื่อนๆนี่ครับความพอเพียงความ สุขของเรานะครับตรงนู้นก็จะเป็นแปลงกวางตุ้งปลูกสลับเป็นรุ่นไปนะครับ อ่ามาชมตรงนี้ครับอุโมงค์ ค้างผักนะครับเราดัดแปลงสวยๆนะครับโดยใช้เสา คอนกรีตนะครับสามคูณสามอัดแรงนะครับสูง สองเมตรห้าสิบอ่าเราฝังลงไปสามสิบเซนนะครับ เทปูนหล่อนะเทปูนฝังด้วยครับแล้วก็หุ้มด้วยไม้ไผ่นะครับหุ้มด้วยไม้ไผ่เพื่อจะให้ พืชเถาละเลื้อยขึ้นนะครับซึ่งผู้กองบ้านทุ่งปลูกกำลังงอกครับนี่กำลังงอกเลยเป็นบวบงูนะครับต้นบวบงูเห็นไหมครับ ส่วนแปลงตรงกลางสองข้างก็จะปลูกพวกผักชีนะครับผักชีนี่ผักชีจีนนะครับ ใส่ต้มใส่อะไรได้ แล้วก็ <coughs> ตั้งโอหรือหรือขึ้นฉ่ายนะครับนี่ตั้งโอหรือขึ้นฉ่ายกำลังงอก แล้วก็ หอมแดงนะครับนี่หอมแดงเห็นไหมครับปลูกสลับกัน สองข้างแล้วก็ทำทางเดินสวยๆนะครับ บ่อขวามือก็จะเป็นเลี้ยงปลา เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาหมอยักษ์นะครับตรงลำตัวโตเลยครับเพื่อนๆกำลังตัวโตเลย นะครับเห็นไหมกำลังตัวโตเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาดุกนะครับนี่ครับปลาดุกปลาดุกอุยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น แตง แตงร้านนะครับแตงร้านฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวก็จะเอา โครงไม้ไผ่ออกแล้วก็จะทำเชือกขึ้นจะได้สวยนะครับตรงนั้นก็จะเป็น แตงกวานะครับแตงกวา ตรงนี้ปลูกกวางตุ้งนะครับกวางตุ้ง แล้วก็ ด้านข้างก็จะปลูกบัวเปลี่ยมกำลังงอกเลยครับนี่ต้น กระเจี๊ยบเขียวนะครับ ทางนู้นเป็นถั่วพูนะครับถั่วพูสีม่วงนะครับแล้วก็ ถั่วฝักยาวแล้วก็ผักสลัดนะอันนั้นก็เป็นผักสลัด อ่า red อ่า red oak นะครับ red oak แล้วก็ถั่วฝักยาวกำลังงอกนะครับเห็นไหมครับ มันทุ่งหยอดถั่วฝักยาว มัดเชือกขึ้นนะครับเผา นี่ทางเดินนะครับ เสร็จแล้วมาดูตรงนี้ครับเพื่อนๆเป็นค้างผักเหมือนกันครับทำเหมือนกัน ทำไม้ไผ่นี่ อ่าฟักทองญี่ปุ่นกำลัง อ่าออกลูกแล้วครับนี่ครับ กำลังออกลูกครับนี่ครับสวยงามครับ นี่ครับเลื้อยขึ้นออก ทุกข้อเลยนะครับนี่ นี่ครับฟักทองญี่ปุ่นสองต้นนะครับปลูก อยากปลูกเยอะแต่พื้นที่เราจำกัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลูกถั่วฝักยาวขึ้นเชือกนะครับห้อยเชือกขึ้นเพื่อขึ้นอุโมงค์ครับ แล้วก็มีต้นพริกนะครับนะครับต้นพริก พริกจินดานะครับเพื่อนๆกำลังสวยเลยครับ เขาปลูกถั่วฝักยาวแซมไปนะครับ แซมไปนะครับ นี่เป็นมะเขือเจ้าพระยานะครับเพื่อนๆแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโอ้ยอดหักเลยครับนี่ ยอดหักเลยแต่เช้าเลย เป็น น้ำเต้านะครับเอาไว้ น้ำพริกแต่แซมด้วยตั้งโอครับนี่ต้นตั้งโอ ขึ้นฉ่ายนะครับแล้วก็ นะครับ อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นนี่ครับกำลังออกลูกเลยบวบเหลี่ยมครับเพื่อนๆนี่บวบเหลี่ยมกล้วยหอมเอ่อกล้วย อ่าน้ำว้า ปากช่องครับกำลังออก นี่ครับสวนสวยๆตรงนู้นก็เป็นมะเขือยาวมะเขือเปราะนะครับมะเขือสีม่วงนะครับเห็นไหมครับ มะเขือยาวมะเขือเปราะมะเขือสีม่วงนะครับ นี่มะเขือสีม่วงลูกเบิ่มดกด้วยนะครับนี่ ดกด้วยนะครับ ก็มันมี ที่นั่งที่ไรหรือและอันนั้นที่หนึ่งงานนะครับ ก็ทักทายกันครับเพื่อนๆเช้านี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับก็คงจะ ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจกันช่วงปีใหม่นี้ครับเห็นไหมครับ ดูความ ความสวยงามของสวนพอเพียงหนึ่งงานนะครับหนึ่งงานหน้าที่หนึ่งงาน ปลูกทุกอย่างที่เรารับประทานนะครับที่เราชอบ พอเช้านี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดทักทายกันครับ ขอบคุณครับสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ